สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องJiwJeed Channel นะคะ วันนี้เลก็จะมาทำสิ่งประดิษฐ์นะคะ จาก แกนทิชชู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ส่วนวิธีทำอย่างไรนั้น ไปตามดูกันเลย อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยค่ะ พี่ๆน้องๆคนไหนที่ทำตามนะคะ ติดแบงค์ไปเยอะๆเลยจะได้ลุ้นดี ขั้นตอนนี้เลก็จะตัดบริเวณนี้นะคะ ตรงจุดนี้แหละค่ะที่เงินออกมา พยายามตัดให้ปากกว้างนิดนึงนะคะ เงินจะได้ไหลปื๊ดไหลปื๊ด ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาม้วนเงินกันเลย อย่างที่เลบอกในต้นคลิปนะคะ ถ้ายิ่งมีเงินเยอะหรือว่าแบงค์เยอะเนี่ย ก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยลุ้นระทึกยิ่งขึ้นไปอีก จากนั้นนะคะเลก็จะทำการติดที่ดึงนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในแกนของทิชชู่เลยค่ะ แล้วเลนะคะก็จะทำการตกแต่งนะคะ โดยการเลจะมัดผมให้กับน้องนะคะ แล้วก็ใส่หูไปให้ด้วย หรือพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ อยากตกแต่งในแบบใดนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ นี่ลองดึงดูนะ เป็นยังไงล่ะคะ แค่นี้เราก็มีของเซอร์ไพรส์ให้แฟนหรือว่าเพื่อนในโอกาสต่างๆแล้ว แต่ว่าเลอะสายเปย์ก็เลยเอามาให้แม็กเกอร์
นี่เรามีอะไรมาให้
อะไรอ่ะ
อ่ะลองรูดดู
ถือให้ด้วยดิ เฮ้ย ซื้อนมไดมอนด์ <laughs>